ตอนนี้ผมเดินเข้ามาถึงที่ <coughs> ดรีมเวิลด์แล้วนะครับ บรรยากาศมันก็จะประมาณนี้นะ
ไปยุ่งมือ
โอเคครับ ผมก็เข้ามาที่ดรีมเวิลด์แล้วนะ นี่นะ
เฮ้ยไปเล่นกับชาวเปล่า
คนเยอะมากเลยครับ ไปเล่นครับไปเล่น สถานที่แรกนะบ้านยางนะ
ไปยุ่ง
เฮ้ยคนหนึ่งเที่ยวผมไว้ไหนวะ ไอ้วันนี้ไปดูดิ เนี่ยมาโหลดโฟนด้วย
ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่บ้านบ้านยักษ์นะ เข้ามาแล้วสถานที่โอ้โห สวยมากเลย ดู เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะ
เฮ้ยมึงมันขโมยจังวะ
มากเลยดูโอ้โหผมว่าใหญ่นะมาดูมาดู โอ้โห
โซ่นะโซ่ เปิดดิลองเปิดดิ ทำอะไรทำอะไร เข้าไปรู้เนี่ยเอ้ยเข้าไปรู้เนี่ย อะไรอยู่อ่ะ รอนะเพื่อนเปิดไฟให้
ข้ามองไม่เห็นเลยเลย
โอเค
มึงเข้าไปทำไมนะ
ไม่ใช่หมาไอ้สัส
ไปดิมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไปก็โคตรไกล
นี่ไงสวนอาหาร
อันนี้
บ้านมีชีวิตเลี้ยงมั้งเหรอ
ลาช็อตจะเป็นเกม ลาช็อต
ไปไปไปบ้านผีสิงอ่ะ
โอเคค่ะ ผู้ชายยืนสีเขียวนะผู้หญิงเล่นยืนสีฟ้านะ โอเคค่ะเล่นได้เลยนะ
ขอสามแต้มนะครับ
ลูกแรกค่ะ ลูกนี้ ลูกแรกนะคะลูกนี้ฮึบโชยแรงไป ลูกที่สองค่ะเล่นเกมได้นะคะหนึ่งลูกหนึ่งตัวกันเลยนะชุดลงลูกละตัวกันเลยนะคะด้านนี้เลยลูกนี้ ลูกนี้ฮึบโอ้ ยังไม่ตรงอ่ะ สุดท้ายลูกสุดท้ายฮึบเข้าแล้ว เห็นไหมคะหนึ่งลูกหนึ่งตัวกันเลยนะ
ใจคอไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
ใจใจคอไม่ดีเลยเฮียพูดจริง
กินไปก่อน
เข้าไปนะ
อันนี้พวกผมจะไปเข้าบ้านผีสิงกันนะ เนี่ยมีแต่โคก้าหาน่ะดูสิครับ อุ้ย
อันนี้ทางไหนวะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ข้าวข้าวเราออกไม่ได้เลย เลยร้อยยี่สิบแล้ว
เลยอยู่ เอ้ยบุกบ้านผีสิงว่ะ
กูฉีดเลย
เอ้ยไปพี่ไม่เป็นไร ไปดิ เข้ามาถึงที่บ้านผีสิงแล้วนะครับ เฮ้ย ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ โอ้ยปิดไฟอ่ะใครปิดไฟเนี่ย
อะไรปิดไฟทำไมเนี่ย
ใครปิดไฟวงลีโยหรือเปล่า ไม่ใช่เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตามตีไปตามตีไป
มึงไม่เห็นอ่ะ
อันนี้ทางนี้ไฟ ทางนี้ไฟไม่ใช่เหรอ เฮ้ยทำไว้ดีๆทำไว้ดีๆทำไว้ดี
ก็ตัวจริงของไป
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราสิไปต่อ อ๋ออันนี้ตายแล้วเหรอยังไม่ตายนี่ เฮ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่
ไอ้เหี้ยมืดว่ะ ไอ้มันมืดไอ้สัส
เราดิ
ถ้าสิงเป็นผู้ชายแล้วกลัว
ไอ้เหี้ยไม่กลัวได้ไงวะ
ทางไหนวะเนี่ย
ขวา
ไม่ถึงก็ดับไฟ
ระวังในกรงในกรงระวังในกรงระวังในกรง
ใครร้องไห้ว่ากูตก
มาเลยครับมาเลยครับ
ระวังในกรง
มาเลยครับ เปิดแล้วเปิดแล้ว มาต่อมาต่อมาต่อ
มองไม่เห็นว่าต้องเปิดแฟลชมั้ง
เหี้ยพ่อมึงเหรอว่า
นี่นึงอยู่อ่ะผมว่า เนี่ย เอาเอาเอาไปทางไหนเนี่ย สายนะ สวัสดีครับ ชีวิตเธอที่เก่าไม่เป็นเฮ้ยมัมมี่ เฮ้ยเฮ้ย มีเยอะ
อย่ารีบเดินสิพวกมึงข้างหลังอยู่มีคน
ไม่น่าจะหมุนมั้ง
มาเร็วๆมาเร็วๆโอ้ยมีกระดูกอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีคนโทรมา
เฮ้ย
โอ้แม่งจบเฮเลย
ใครโทรมาวะ
นี่ไงใช่ไงทางออก
โอ้มีแสงเลยโอ้ โอ้ไม่เห็นเลย
เย็นว่ะ
ไม่เห็น
เย็นว่ะเย็นว่ะ
ไม่เห็นเลยครับ โอ้ เฮ้ยใจเย็นดีวะโอ้โห ไปรีบไปรีบไป เฮ้ย
อย่าวิ่ง
เฮ้ยมาดิ กูจะเดินแล้วเนี่ยออกมาก่อน
เอาออกแล้วนี่
มันมี
ไปดิเฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิกำลังเข้าอยู่เนี่ย กูยังไม่เต็มหมดเลยโย อันเนี้ยซิ่งพวกมันเลย จับดีๆนะเว้ย
เฮ้ยเจมส์คุณนั่งท้ายไหม
มาดิ
มึงอยู่ข้างหน้าดิมึงถ่ายวิดีโออ่ะ
อายุก่อนไม่ได้แต่อายุผมสองคนนี้จะไปแล้วนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้ว
เฮ้ย โอ้ซิ่งมากเลย
โอ้
โอ้โห ว้าว โอ้
โอ้ย ไอ้เชี่ยอะไรวะ
รถติด
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ติ้มระวังเลย
เออกูจับไว้อยู่
แล้วก็เดี๋ยว เฮ้ยสูงเกินสูงเกิน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูงเกิน
อุ้ยลุงแต่เนี้ยพวกปิ้งอ่ะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูนั่งข้างเว้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ตกไปแล้วจ้ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยเป็นอะไรวะ
โอ้นี่ครับออกมาถึงแล้วครับ ดูโอ้โหเป็นไงครับเป็นไงโอ้โห
สุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดเลย มาขับรถคุณปู่กันนะพวกผม ไปเลยครับ ไปเลยครับ ผมให้พี่ๆผมขับรถนะเนี่ยโอ้โหรถคุณปู่นะนี่รถคุณปู่ โอ้ นี่ครับซิ่งหน่อยครับ
สุดแล้วอันนี้สุดแล้ว
โอ้ยซิ่งสุดแล้ว
เกมมาสุดแล้วมาสุดแล้ว
โอ้สุดแล้วแค่นี้อ่ะ เอออย่าเหยียบกันเล่นดิครับโอ้ ขับซิ่งหน่อยสิครับ
มาสุดแล้ว
เฮ้ยอย่าเลี้ยวซ้ายดิครับ
อะไรเว้ย
โอ้ยลีโยขับรถไปเนี่ย โอ้ยพี่พี่ผมแกล้งผมไปเรื่อยเลยนะ แกล้งไม่เรื่อยแกล้งไม่หยุดเลย
กี่รอบวะเนี่ย
นานไปแล้ว น่าจะสองรอบอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซน
กูจะคอยดูนะพวกมึง
เดี๋ยวมันดูสังเกตถ้าเสียเกี้ยวคนนี้มานะ เดี๋ยวมึงสังเกตไม่เพียววะไม่พอ
เอามากูอ่ะดูเฮียเอางอ
มาแล้วก็สังเกตนั่นนะ
มาได้ที่ดาวกูมากูเลย
แล้วมึงรู้ปุ่นยาดิ นี่นะอ่ะมาไอ้กูกดจริงๆจ้ะ ข้างหน้าสวัสดีเลย เมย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 
ดูดิเยอะ ดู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 ทุกคน ดูดูดูโอ้โห
อารมณ์นี่อย่าเล่นแต่แต่ละแม่
แต่คนด้านแดงใช่ไหมไอ้เหี้ย
โอ้ยดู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 
คุณน่ะแล้วอะไรมาแบบ อ่ะคุณที่มาหน้าหน้าไปเล่นมาแล้วครั้งนี้
ดูดูดู ดูดูดู
ไปเล่นมาแล้วโบไปเล่นมาแล้วครับเล่นแล้วครับเล่นแล้วครับ จิมมี่แล้วโบ
โอ้ดัดแดงเลยเงี้ยเลย ดัดแดงเลยเงี้ยเลย
เข้าไปในโคเต้เลย
เกือบจะไม่รอดอ่ะ
ของแท้เนี่ยผมว่า
เขาเล่นขึ้นเล่นกันผมมาซื้อเสื้อ เออเบอร์
อุ้ยเนาะ เราผมหาละละเราหา โอ้ มาละเบอร์เจ็ดนะเบอร์เจ็ดกับเบอร์สองนะ โอ้ขาช้ามา ขาโอ้ขา ดูปลา ดูปลามายังดูปลาไป
ชิวๆครับ เขาเล่นกันทั้งวันนะวันนี้ ขอขอเสียงดังๆครับผม เด็กเชียงรายเด็กเชียงราย เด็กเชียงราย กลายเป็นเด็กเชียงใหม่เลย <laughs> เรียกว่า
เอาไอ้เหี้ย
เชียงรายว่าไงเด็กเชียงราย
โคตรสูงเลยพวกว่า
ไม่กลัวความสูงเลยเด็กเชียงราย